สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 11 แท่งก็ประมาณ 7,000 จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้ยังมีอยู่อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม เข้าสู่โหมดพักตัวแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm นะครับเพราะเป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้เกิดการพักตัวหรือเรียกว่าเบรกเด้งนั่นเองตอนนี้ก็เบรกมา3แท่งแล้วนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเดินทางมาแล้ว1,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะเราวิเคราะห์วันนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะครับผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ในโซนซูเปอร์เราก็จะคาดการณ์และสันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ก่อน higher high นั้น pattern นี้จะต้องเกิดการพักตัวให้เสร็จก่อนนะครับนะฮะแบบนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็คืออยู่ในกรอบการพักตัวของฝั่งขาลงนั่นเองนะครับหรือเราเรียกว่าเบรกเด้งนั่นเองนะครับตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราเรียกว่า demand effective expansion นะครับแรงขายขึ้นจากตรงนี้แรงซื้อขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ 3,000 กว่าจุดก็มีการพักตัวบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่รอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนี้นะครับยังไม่เป็นเทรนที่แข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาสร้าง ขาลงไว้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ลงมาแล้วก็ 3 อาทิตย์ตรงนี้ก็จะเป็นแค่การพักตัวเท่านั้น หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์การพักตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 24 แท่งก็ประมาณ 3,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็ผลปรากฏว่าก็ขึ้นมาได้จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันมี 50-50 นะครับเพราะว่าในการเคลื่อนที่นี้นะครับเขากลับตัวอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับ ดังนั้นก็การเคลื่อนที่ก็จะคงไม่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้จบจากแรงขาขึ้นแล้วกำลังจะเกิดการพักตัวหรือเรียกว่าเบรกย่อใน time frame นี้นะครับ ตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ รุนแรงเลยทีเดียวนะครับ แรงซื้อแรงขายนะครับ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเป็นเรื่องปกตินะครับ แปลว่าตลาดกำลังรอเช้านี้ตลาดมีโอกาสพักตัวและกำลังรอนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับ ตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดพักตัวนะครับ อาจพักตัวหรือเรียกว่าเบรกย่อแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ เรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่ 10 11 นะครับว่าประมาณ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับนะฮะท่านที่สนใจก็สามารถทักทายแล้วก็ confirm ลงทบทวนได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่เป็น non-farm ท้ายปีนะครับส่งท้ายแล้วนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะเริ่มไม่มีแรงเราเห็นสังเกตได้ว่าแรงซื้อแรงขายนั้นจะเริ่มอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวกับแข็งแรงขึ้นมานิดเดียวนะครับ เพราะว่านะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมีการปิด position นะครับทั้ง เทรดเดอร์ที่เป็นสถาบันการเงินเองนะครับก็จะทำการมีการปิด position แล้วก็วันหยุดแล้วนะครับ ดังนั้นการเคลื่อนที่ของกราฟหรือว่าการลงทุนในทองคำนั้นนะครับ ก็จะลดลงนะครับ การ แรงตลาดก็จะลดลงโดยสังเขปโดยประมาณนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดูนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ